เนี่ยสั่งซื้อถังย่างมาใหม่ เดี๋ยวเราจะแกะมาดูนะครับ เอาละครับเรียบร้อย เนี่ยเขามีเทอร์โมมิเตอร์ให้ด้วยนะครับ มีโอ้ใช้ได้สองเตา เตาแก๊สก็ได้ เตาถ่านก็ได้ มีท่อหายใจสักด้วยสิ ดูสิครับ เป็นไง โอ้ เยี่ยม เอาละครับ ได้เรื่องละ เอาละครับ เดี๋ยวได้เรื่อง ได้เรื่อง ตอนนี้ temp สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสครับ เอาละครับ ตอนนี้อุณหภูมิถังเราวิ่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปถึง สองร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส จะเปิดฝาแล้วนะครับ เราจะเอา หมูเราลงไป ผมเอาหมูกรอบ เนี่ยนะครับ หมูกรอบ เอาละครับ ลงไปแล้วตามด้วย อะไรดี คอหมูครับ ไม่มีไก่เลย เอาไก่ตามลงไปสักหน่อย เป็นอกไก่นะครับ สะโพกก็เถอะครับ สะโพกไก่ คอหมูชิ้นเล็กกันทดสอบ คอหมูชิ้นเล็กไป เอาชิ้นใหญ่ไป เดี๋ยวให้ดูครับแป๊บหนึ่ง ผมขออนุญาตกลับข้างก่อน ต้องการด้านหลังให้เขาโดนไฟก่อนนะครับ โอเค นี่นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ อุณหภูมิให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ แต่เราจะทิ้งไว้สัก สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีมาดูกันใหม่ครับ ผ่านไป ยี่สิบ นาทีครับ คอหมูเยี่ยม หมูกรอบเป็นไงครับ โอเค อ่า ใช้ได้ใช้ได้สักแป๊บนึงครับ เอาละครับ ตอนนี้ สามสิบสามนาที เป็นอย่างไรบ้าง โอ้ คอหมูสุกแล้วล่ะ หนึ่งชิ้น เห็นแวบๆ ใช่แล้วจริงๆด้วย เดี๋ยวหั่น หนึ่งละ มีกรอบทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง คอหมูชิ้นที่สอง เกือบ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  คอหมูสามสิบเกือบมาโอเคดูครับหนึ่งชิ้นคอหมูหั่นดูสิเป็นไง โอ้ควันยังขึ้นเลย อื้อหือ ฉ่ำ เหนียว เหนียว อือหือจุยซี่ อืมมาครับ จาน ส่งให้แผนกชิม อีกชิ้นหนึ่งผมว่าสุกแล้วแหละนะเทมตอนนี้สองร้อยนะครับ ฐานก็จะย่อมลงมาหน่อยหนึ่งแล้วกัน หอม เอา ใช้ได้แล้วครับนี่ครับหน้าตาสีโอเคนะครับคอหมู หั่นดูสิครับเป็นไง หั่นดูสิครับเป็นอย่างไร ตอนนี้ร้อนนะครับลอง ใช้มือแล้วก็เรียบร้อยแน่ หั่นตามขวางนะครับ อันนี้แน่นอนครับ สุกครับไม่ต้องห่วง สวยด้วย อือหือ เห็นชัดไหมครับ เอฟ ซี คอหมู ย่างถังครับ เอาละครับ <coughs> หนึ่งชั่วโมง ครึ่งผ่านไป เรามาดูหน่อยสิครับว่า หมูสามชั้นเรามันกรอบไหม ขึ้นมาชมสักหน่อยนะครับตามผมมาเลยครับ ชวับ โอเคนะครับก็ สุกแล้วครับ ไม่ต้องห่วงสุกแน่ๆ ถ้าเส้นหมูนุ่มก็ขายได้เลยหมูกรอบสงสัยจะไม่ ถ้ากรอบนักเท่าไหร่นัก ก็พอได้อยู่ครับ ลองหั่นดูนะครับ <coughs> ผมก็เพิ่งทำจากถังครั้งแรกนั่นแหละโอ้โหแต่ว่าถ้า ดูสิครับสี กรอบพอประมาณครับหนัง ครับอาจจะไม่ถึงขั้น เหมือนเวลาเราทอด แต่จุยซี่นุ่มนวลแน่นอนนะครับ ละมุนลิ้นแน่ๆเป็นเพราะเราหมักเข้าไปด้วยนะครับ อ๋อจัดจานครับ สวยหรู ดูสิครับโอเคครับ เห็นไหมครับ <laughs> ผมหั่นแล้วครับหิว กรอบพอประมาณครับกรอบพอประมาณหนัง ทิ้งไว้เกินกว่านี้ก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ก็ หิวแล้ว ลุยเลยดีกว่า โอ้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ คือน้ำลายเลยเนี่ย กับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ เนี่ยกรอบครับ ไม่ใช่ไม่กรอบ แห้งกรอบเลยนะครับ อืม โอเค โอเคครับเรียบร้อยครับ มีไก่อีกสองชิ้นนะครับ มีไก่อีกสองชิ้น มาดูไก่กันบ้างสิครับเป็นไง เอาละครับ <laughs> ความร้อนยังเช็ดได้ โอเคสวยงาม <laughs> หั่นครับหั่น ก็โหร้อน นะครับไม่มีอะไรครับ มันร้อน ไก่น่าทานจังครับ ชิ้นสวยครับ ชิ้นสวย ใหญ่นิดนึงหั่นครึ่งสักหน่อยครับ สวยงาม ผ่ากลางแล้วกันนะครับจะชิ้นใหญ่ๆนิดนึง โอเค กับแก้มชั้นเยี่ยมนะครับวันนี้ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว <coughs> ไปดูของเก่าได้นะครับเมื่อเร็วนี้ทำให้ดูแล้วน้ำจิ้มแจ่ว นี่ครับโอเค เรียบร้อยครับ ไก่ถัง